ทำคลิปสั้นลง Amazon Inspire ยังไงมาดูกันเลยค่ะ มาเดินห้างนะคะ อยากรู้ว่าลิ้นชักตู้เก็บของชิ้นนี้มีขายใน Amazon หรือเปล่า เริ่มต้นนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาเลย แล้วก็เข้าแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นก็แตะ Search หรือว่าสแกนสินค้า หลังจากนั้นรอประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะคะ มีจริงๆด้วยค่ะ และส่วนใหญ่สินค้ามีขายใน Amazon นะคะ ชิ้นนี้ได้ค่าคอมประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้านั้น ทริคนะคะ สินค้าต้องเป็นสเปคเดียวกันแต่คนละสีได้นะ มาคราวนี้มาดูกันนะคะว่าถ่ายทำคลิปสั้นลง Amazon ยังไง และทำคนเดียวได้หรือเปล่า โอเค ยกสินค้าลงมา แล้วก็จัดฉากนิดนึงนะคะ โดยการใช้มือถือแล้วก็ขาจับมือถือในการช่วยถ่ายทำนะคะ อุปกรณ์มีเท่านี้เลย เป็นอุปกรณ์ตั้งแต่ day one ของครูคีโอก็ยังใช้อยู่ณปัจจุบันนะคะ คราวนี้ไปดูคลิปสั้นที่ถ่ายเสร็จแล้วนะ ง่ายไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูด หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหน้าออกกล้องก็ได้ ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ใน Amazon Inspire ได้เลย เราสามารถแปลงสินค้ารอบตัวเราให้เป็นเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทิ้งโอกาสนี้เลยนะ ใครสนใจคอร์สนี้ inbox เข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ ไว้เจอกันค่ะ